สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่คอนโด IDEO Q Victory นะคะ ห้องนี้นะคะเป็นห้อง two bed ค่ะ อยู่ชั้น สิบสี่ นะคะ หกสิบ ตารางเมตรค่ะ เดินเข้ามานะคะ ก็จะเป็นความรู้สึกเหมือนมินิเพนท์เฮาส์นะคะ ก็เจอ Master Bedroom นะคะ มีตู้เสื้อผ้าให้ใหญ่มากเลยนะคะ เดินเข้ามาวิวดีมากค่ะ มีโต๊ะนะคะ สามารถทำการบ้านอ่านหนังสือได้นะคะ แล้วก็เตียงห้องนี้นะคะ หก ฟุตค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูวิวนะคะ ห้องนี้จะเป็นวิวเมืองนะคะ นี่ ชื่อ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวค่ะ คือห้องใหม่มากนะคะ ยังไม่เคยมีใครอยู่เลยนะคะ ก็มีห้องอาบน้ำให้ด้วยนะคะ ชื่อ เดี๋ยวพาไปดูห้องอื่นต่อนะคะ เดินออกมานะคะ เราก็จะเจอเป็นที่เก็บของนะคะ เป็นชั้นวางรองเท้าได้ วางของได้นะคะ ที่บอกว่าเป็นความรู้สึกเหมือนเพนท์เฮาส์นะคะ ก็คือเราเดินผ่านตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นมุมครัวนะคะ มีเตาไฟฟ้าไมโครเวฟเครื่องดูดควันตู้เย็นเครื่องซักผ้านะคะ ให้ครบเลยนะคะ ใครชอบทำอาหารนะคะ แนะนำเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นระเบียงนะคะ ชึบ ห้องนี้วิวดีมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารค่ะ วิวแบบ พาโนรามาเลยค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น sofa bed นะคะ มุม นั่งดูทีวี Netflix ได้เลยค่ะ แล้วก็วิวนะคะ เป็นวิวอนุสาวรีย์นะคะ ส่วนใครกังวลเรื่องเสียงจาก บี ที เอส นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะอันนี้คือแบบเงียบมาก แล้วก็กระจกที่นี่นะคะ ใช้เป็นแบบ double glass นะคะ ก็คือกันเสียงนะคะ แล้วก็ห้องนี้นะคะ จะเป็นห้องนอนอีกห้องนอนหนึ่งค่ะ เตียง ห้า ฟุตนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะคะ ทะลุได้ แล้วก็ห้องน้ำห้องนี้สามารถ เอ่อ คนตรง living room ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ เดินเข้ามานะคะ วิวดีมากนะคะ ชื่อ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ตู้เสื้อผ้านะคะ ให้ด้วยครบเลยค่ะ ถ้าใครสนใจห้องนี้นะคะ สามารถติดต่อได้เลยนะคะ